สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปที่แล้ว เราก็ฝึกอ่านเล่มภาษาพาทีกันไปแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน ในเล่มทักษะภาษา ไปกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง อ่านคำตามภาพ อ่านคำตามภาพ นักเรียนสังเกตแว่นขยายดีๆนะคะ แว่นขยายชี้ไปที่หู แสดงว่าคำนี้อ่านว่า หู หออู หู งา งออา งา ตา ตออา ตา ขา ขออา ขา เมื่อเราอ่านคำได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำข้อสองต่อค่ะ อ่านคำสั่งก่อนนะคะเด็กๆ โยงคำกับภาพ โยงคำกับภาพ แสดงว่าเขาให้อ่านคำ แล้วก็สังเกตที่ตัวช้าง และนักเรียนก็โยงคำ คำแรกค่ะ คำว่า ตา ตออา ตา นักเรียนเห็นตาของช้างหรือยังคะ เมื่อนักเรียนเห็นแล้ว นักเรียนก็ขีดเส้นโยงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่สอง งออา งา นักเรียนก็โยงไปตรงไหนเป็นงา หออู หู ขออา ขา ขาของช้างอยู่ตรงส่วนไหนคะนักเรียน แล้วก็โยงไปนะคะ ต่อไปเราไปข้อถัดไปเลยค่ะ อ่า ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อนี้คือข้อที่สาม อ่านคำตามภาพ อ่านคำตามภาพ เด็กๆก็อ่านคำที่อยู่บนภาพนี้นะคะ แว่นขยายชี้ไปที่ไหนเราก็อ่านตาม คำแรกคำว่างวง งอ อัวงอ งวง งวง หออางอ หาง หาง พออ่านบทคำ พออ่านข้อสามได้แล้วเราก็จะมาตอบข้อสี่กันนะคะ ข้อสี่ โยงคำกับภาพ โยงคำกับภาพ อ่า เมื่อเราได้ภาพมาแล้วก็ได้คำมาแล้ว เราก็มาอ่านคำก่อนนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่างวง ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็โยงไปที่งวง คำนี้อ่านว่าหาง ก็โยงไปคำว่าหางนะคะ ต่อไปข้อห้า โยงคำกับภาพเช่นเคยค่ะ อ่า คำแรก งวง นักเรียนก็โยงไปหางวง งา ก็โยงไปหางา งวง อ่ะคำที่สามตา ก็โยงไปหาตา หู ก็โยงมา หู คำว่าหาง ก็โยงมา หาง ต่อไปคำสุดท้าย ขา เด็กๆก็โยงมาที่ขาของช้าง อ่า เป็นอันเสร็จข้อห้า ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เขียนคำตามภาพ เขียนคำตามภาพ เอ๊ะ ตามภาพยังไงกัน นักเรียนดูนะคะ สังเกตภาพนั่นเองค่ะ นี่ไงคะ ภาพอะไรคะ ภาพตา แสดงว่าช่องว่างนี้ต้องเขียนคำว่าตาแน่ๆเลย แต่เราต้องอ่านก่อนนะคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง ใบโบก ใบบัว มี มีอะไรคะ มีตา เด็กๆก็เขียนคำว่าตาลงไปนี่คำว่าตาลงมาเขียนเลย ต่อไปข้อสอง ใบโบก ใบบัว มี ขา ก็เอาคำว่าขาลงมาเขียนนะคะ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ดู ขา อ่า ขออาขานั่นเอง ต่อไปข้อสาม ใบโบก ใบบัว มี ภาพอะไรจ๊ะ หู เด็กๆก็ใส่คำว่า หูลงไป ข้อสี่ ใบโบก ใบบัว มี หาง เด็กๆก็เขียนคำว่าหางลงไปตรงนี้นะคะ และมี และมีอะไรคะ มีงวงนั่นเอง เด็กก็เขียนคำว่างวงลงไป ข้อสุดท้าย ใบโบกมีงา ก็เขียนคำว่างา ใบบัวไม่มีงา ก็เขียนคำว่างา อ้าว เรามาถึงหน้าเจ็ดกันแล้ว เออไม่ใช่ หน้าเจ็ดสามสิบสองกันแล้วนะคะ เด็กๆ ข้อเจ็ดนะคะ อ่านคำสั่งเหมือนเดิมค่ะ เก็บพยัญชนะจากผลไม้ ใส่ไว้ในบ้านให้ตรงกับคำอ่าน แสดงว่าเด็กๆจะต้องนำพยัญชนะที่อยู่บนต้นไม้มาเขียนลงในบ้านนะคะ ให้ได้คำอ่านนี้นะคะ อ่ะคุณครูจะพาอ่านคำข้างหลังนะคะ คำที่ได้แล้วคือคำว่าตา อะไรเอ่ย พยัญชนะอะไรนะ ผสมกับสระอาได้คำว่าตา ตัวอะไรคะ ตอเต่า ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็เขียนตัวเต่าลงตรงนี้ อ่า ตอเต่า ตออาตา ต่อไปคำว่ากา ก็จะเป็นกออากา มา คำว่ามา ก็คือมอม้าผสมสระอา อ่านว่ามา ต่อไปคำว่างา งอ อา งา นักเรียนก็เอางองูลงมาเขียน งอ อา งา ต่อไปคำว่าขา นักเรียนก็หาขอไข่มาใส่ ต่อไปคำว่าหา ให้นักเรียนหามาใส่นะคะ อะไรเอ่ยผสมสระอาอ่านได้ว่าหานะคะ ต่อไปข้อแปด เลือกเขียนคำตามสระที่กำหนด อ่า ข้อนี้ ข้อนี้เด็กๆก็ต้องอ่านข้างบนก่อนนะคะ คำแรก ปี ตา ขา หู งา ดู มี ปู ดี อ่า มาดูภาพแรก ภาพกาน้ำร้อนของเรา เขาให้เขียนลงตรงนี้นะคะ สามคำ หนึ่ง สอง สาม สระอะไรคะเด็กๆ สระอา ถูกต้องค่ะ สระอา แสดงว่าเด็กๆจะต้องหาคำที่ผสมด้วยสระอา แล้วก็มาเขียนลงตรงนี้นะคะ มีคำไหนบ้าง ตึ๊ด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  อ่า คำว่า ตา เด็กๆก็เขียนคำว่า ตาลงไป ตอ อา ตา อ่า คำนี้เอาแล้วขีดออกนะคะ ต่อไปคำว่าอะไรอีกที่มีสระอา อ่า คำว่าขา คำว่างา เห็นไหมคะ เด็กๆก็เอามาเขียนลงตรงที่ตัวกา ต่อไป ระฆัง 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 สระอะไรลูก สระอีค่ะ เด็กๆ สระอี มีคำไหนบ้างล่ะ สระอี ปออี ปี อะไรอีกคะ มออี มี และดออี ดี นะคะ เด็กๆเอามาเขียนลงไปในระฆังให้ครบสามคำนะคะ ต่อไปมาดูที่ปูนาขาเกของเรา ปูนา สระอะไรลูก สระอู เด็กๆก็หาคำที่มีสระอู ก็คือคำที่เหลือนั่นเอง คำว่าหู คำว่าดู และคำว่า ปู อ่า ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปข้อเก้า โยงคำให้ตรงกับภาพ อ่า ข้อนี้ก็ง่ายๆ เด็กๆก็ต้องอ่านคำข้างหน้าให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วย คำแรกคำว่า ปออา ปา คำว่าปา เอ๊ะ ภาพไหนคำว่าปา ตรงกับคำว่าป่า อันนี้คืออะไรคะ กาน้ำร้อน ไม่ใช่ อันนี้อะไรคะ เด็กกำลังปาลูกดอก อ่า ใช่แล้ว ปาลูกดอกปา ต่อไปคำที่สองคำว่า กา เด็กๆก็หาอ่าได้แล้วนี่ไงกา คำที่สามหออูหูก็หาภาพหู โยงไป ปูปออูปูโยง ตออีตีก็โยงไปเหลือคำเหลือภาพเดียวนะคะ อ่ะง่ายๆ ต่อไปข้อสิบ เขียนชื่อนักเรียนเขียนคำตามภาพและฝึกอ่าน ข้อนี้มีสามคำสั่งนะคะเด็กๆคำสั่งแรกให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเองเห็นไหมคะชื่อนักเรียน คำสั่งที่สองเขียนคำตามภาพอ่าเห็นภาพอะไรเขียนลงไป และคำสั่งที่สามให้ฝึกอ่านเมื่อเราเขียนคำตามภาพได้แล้วเราก็ฝึกอ่านให้เป็นประโยคนะคะ อ่าครูจะ อธิบายให้ฟังคำประโยคแรกนะคะฉันชื่อ เด็กหญิงอัญชดาแสงอรุณ นักเรียนก็เขียนชื่อให้เต็มบรรทัดนะคะ มีเด็กหญิงเด็กชายนะคะเราไม่ใช่กระเทยนะ ต่อไป บรรทัดแรก ฉันมีภาพอะไรคะภาพตาฉันมีตาเด็กๆก็เขียนคำว่าตาลงไปค่ะตออาตา อ่า เมื่อได้คำแล้วเด็กๆก็ฝึกอ่านตามคำสั่งเลยฉันมีตาไว้ดูดีดี ต่อไปข้อสอง ฉันมีภาพอะไรคะหู ฉันมีหูไว้ฟังดีดี ต่อไปข้อสาม ฉันมี ขา ไว้เดินดีดี ฉันไม่มี งาเขียนคำว่างาลงไปนะคะ ไม่มีงวงก็เขียนคำว่างวงลงไป ฉันไม่มีหางอ่าไม่มีหางเพราะเราเป็นคนใช่ไหมคะก็เขียนคำว่าหออางอหางลงไป ใบโบกมี อะไรคะภาพอะไรคะภาพงาก็เขียนคำว่างา ใบโบกมีงา มี งวงอ่าเขียนงวงลงไปมีอะไรอีกมีหางด้วยก็เขียนหางลงไป ต่อไปใบบัวมี มีงวงก็เขียนงวงมีหางก็เขียนหาง ไม่มีอะไรคะไม่มีงา อ่า ง่ายไหมคะเด็กๆหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไป ข้อสิบเอ็ด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด อันนี้ต้องอ่านก่อนนะคะ อ่านแล้วก็เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนคำที่เขาให้มาเลยนะคะ คุณครูจะพาอ่านรอบนึงก่อนนะคะ ตา ตออาตา อ่านว่าตา ขา ขออาขา ตา มา ดู ตา ขา ตา มา ดู ก็เขียนลงไปนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะ อย่างเช่น ตา ขา อ่า ตามาดูให้จบนะคะ บรรทัดที่สอง ตาขา ตามา ขออภัยค่ะ ตาขา ตาดูหู นักเรียนก็เขียนตาขา ตาดูหู ต่อไป ตาขา ดูหูกา เด็กๆก็เขียน ตาขา ดูหูกา อ่า บรรทัดสุดท้าย ตาขา ดูดีดี นักเรียนก็เขียน ตาขา ดูดีดี อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดทักษะภาษาของเราในบทที่หนึ่ง พอจะทำกันได้ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกเขียน ฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกท่องจำกันไปด้วยนะคะ และเด็กๆก็จะอ่านคล่องกันไปเองนะคะ คลิป คลิปนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ